ดูท่านผู้ชมดูอัตราเขากำลังจะกอดพ่อแม่นะแต่ขาของเขานะ
หยุดเลย ไม่ได้วันนี้ห้ามเลยดูดิ
ขาของเขามีแต่โคลนนะท่านผู้ชมดูดิ
ต้องต้องเอาไม้ขู่เขานิดนึงอย่านะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูมานี่ดูขาเขา ดูขา เนี่ยเขาไปเล่นโคลนตรงไหนมาก็ไม่รู้ เนี่ยแล้วก็จะกระโดดกอดคุณแม่เห็นไหมเนี่ยเปื้อนหมดเลยเนี่ย นะคะ ใส่ชุดนะคะไม่เคยที่แบบว่าจะได้สะอาดสะอ้านสักวันหนึ่งเลยนี่ แล้วก็นี่คืออาวุธที่ขู่น้องอัตตานะคะ
เอาไว้ขู่เฉยๆครับ
ใช่ เพราะเขาไม่เข้ามาใกล้ละเฮ้ยคุณกาแฟพ่อเดือดแล้ว
อืม โอ้
ท่านผู้ชมกาแฟคุณพ่อเดือด
เอาเอาเอา เอาเละแล้วเละแล้ว
เออ นี่นะคะ
นะ
กาแฟตอนตอนเช้าของคุณพ่อค่ะอืม
ใช่ครับนี่ดูควันดูควัน
แล้วพ่อไปดูเลยมันล้นละวุ่นๆในตอนเช้านะคะก่อนไปทำงาน
ไปเลยเพื่อน
<laughs> พ่อเขาพยายามที่จะมากอดพ่อนะ
อย่านะ
นี่ หอมจังเลยเนาะ กับบรรยากาศเย็นๆในตอนเช้าบ้านสวนเนาะ
แน่นอนแน่นอน
เอ อ
อากาศอย่างนี้ชอบ
อืม ควันไฟนะคะ
ดูดิแท่นแท่นต้มกาแฟพ่อ
เออ เนี่ยพอพอดู
แมวลูกแมว
อัตตาไป แม่เปื้อนพอแล้ว ไม่ต้องกอดแล้วกอดตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยตื่นมาก็กอดกันแล้ว อืม ไปไปไปลูกไป
ไปเลยกับป้าเลยป่ะ
อืมอืม <laughs> ดูไปนู่นละ นั่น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 ใครมาใครมา คนทุก เสียงอะไรอะลูก
เสียงอะไรไปดูดิ
อุ้ย
ไปดูสิลูกไปดูดิ
ไปเลยไปเลย พอตบมือ
โอ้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 
ท่านผู้ชมดูหูเขานะ
โอ้โอ้โอ้
หูตั้งเลย
โอ้ โอ้
โอ้โห
เขาไปกองหนุนเขาให้ป้าเขานำหน้าไง
ใช่ ใช่แล้วเขาก็นั่งสังเกตการณ์
นั่งมอง ฉลาดมากเลยอ่ะ
เออ เหมือนต้องเรียนรู้ไปกับป้าเนาะ
ใช่ครับ
ดู นะคะกับบรรยากาศยามเช้าบ้านสวนนะคะท่านผู้ชมคือจะบอกว่าเมื่อคืนก็หนาวมากเลยค่ะ นะคะ ตื่นเช้ามาก็ยิ่งหนาวกว่าเดิมนะคะ ดูสิ
อ่ะอ่ะไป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 เดี๋ยวดิ
ผักเผือกของคุณพ่อนะคะก็ เจริญเติบโตได้ดีค่ะไม่มีตัวไหนที่ตายเลย มะละกงมะละกอ สวยงามนะคะ วันนี้ก็สดใสนะคะ ท้องฟ้าก็สวย ยอดภูเขา ท่านผู้ชมเห็นยอดภูเขาไกลๆนู่นไหม ดอยสุเทพนะคะ เป็นบรรยากาศเรียบๆนะคะ ของบ้านสวนเราสองคนตายายนะคะ เขาก็นั่งกินกาแฟตอนเช้า แล้วก็เดี๋ยวจะทำข้าวผัดใช่ไหมกินก่อนไปทำงานเนาะ
ครับครับทำข้าวผัดครับ
อืม
เพราะว่าข้าวหุงเราเหลือ เราก็ต้องเอาทำข้าวผัด อย่าให้เสีย
อืม อืม
กินข้าวผัดเสร็จถ้าเหลือไว้ทำข้าวต้มพรุ่งนี้
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวกินเสร็จก็ไปทำงานเนาะ
ครับ กินเสร็จแล้วสักพักก็จะไปทำงานแล้ว
ใช่
ไปทำให้มันเสร็จแล้วปากเขาไว้แล้ว
ใช่ โอเคนะคะ นู่นอัตราพ้นทุกข์ออกไปนู่นแล้วค่ะ
ดีแล้วลูกไปเที่ยวก่อนเด้อ
โอเค
ชอบลงขี้โคลน
อืม แล้วก็มากอดเราเนาะ
<laughs> พ่อเช็ดขาสองรอบสามรอบแล้วเช้าเนี่ย
อืม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศหลังบ้านนะคะ บ้าง นี่ค่ะ อุ้ย นะคะ อากาศหนาวนะคะ แล้วก็ตอนนี้พอพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ พ้นขอบฟ้าปุ๊บนะคะ นี่ อากาศมันก็เริ่มอุ่นนะคะ โห ดีงามมากเลย อืม ดูหลังบ้านนะคะ ท่านผู้ชมอย่าเบื่อนะ มันเป็นชีวิตแบบเรียบๆจริงๆอะนะคะ ช่วงนี้อย่างที่เคยพูดบ่อยๆนะว่า เราสองคนตายายอะยังไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะ เพราะว่าเราจะต้องทำอะไรให้มันเรียบร้อยก่อน เพราะว่าเรามีกันแค่สองคนตายายนะคะ แล้วก็ยังมีภาระอะไรหลายอย่างที่เราต้องทำให้มันเรียบร้อย ถ้าเราไปเที่ยวแล้วปุ๊บ ถ้ามัน ถ้ามันมีปัญหามาเนี่ย มัน มันจะยุ่งอะค่ะ เนาะ เราไม่ได้มีญาติพี่น้องหรือว่าเราไม่ได้มีเพื่อนมีอะไรมาคอย support เรานะคะ มีกันแค่สองคนจริงๆอะค่ะ เนาะ ก็เดี๋ยวถ้าทำอะไรเรียบร้อยแล้ว เราสองคนตายายก็จะไปเดินตามฝันท่องเที่ยวเหมือนเดิมนะคะ เนาะ เพราะว่ามันเป็น สิ่งที่ เอ่อ เป็นความฝันในวัยเด็กของเราเนาะ แต่ว่ามันต้องมีควบคู่ไปกับการทำอย่างอื่นด้วยทุกคนชีวิตเนาะ ดูสิ แสงแดดจากพระอาทิตย์อะ มาให้ความอบอุ่นในตอนช่วงเช้านะคะ ที่แบบหนาวๆนะคะ อดทนอีกหน่อยนึงนะคะ ฟ้าหลังฝนก็สวยงามเนี่ยอีกหน่อยก็มีผลผลิตแล้ว ถึงมันจะไม่ได้เยอะอะไรนะคะ แต่ก็อย่างน้อยก็ทำให้เรามีรายได้นะคะ แล้วก็ทำให้เราชีวิตเรามันโฟลว์นะคะ ดำเนินไปได้อย่างไม่ติดขัดนะคะ บ้านสวน เมื่อคืนคุณแม่ก็ไปร้องเพลงนะคะ ก็ได้นิดหน่อยค่ะนะคะ มีรายได้เข้ามานิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็น เออลูกอะไรนะที่คุณพ่อบอก อืม นะคะ มันสวยดีคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้คุณพ่อตัดทิ้งไหมคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเอาที่นอนลงมาตากนะคะ หน้าหนาวเนี่ยต้องตากที่นอนบ่อยๆค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันชื้นเนาะ มันจะชื้น อากาศเย็นอาจจะทำให้ที่นอนของเรามันชื้น มัน มันอับอะไรเงี้ย ต้องเอามาตากแดดบ่อยๆ มันจะได้หอม มันจะได้ฆ่าเชื้อโรค พาเดินเที่ยวบรรยากาศ แล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะ ถ้าทำงานเสร็จแล้วเราสองคนตายายจะมาช่วยกันทุบตรงนี้ แล้วก็เคลียร์นะคะ ต่างๆ เออ วันนี้มีทำงานข้างนอกด้วย แล้วก็เอาของเก่าไปขายด้วย เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาทุบตรงนี้ค่ะ คุณพ่อก็จะตัดหญ้าเตรียมแปลงผัก แล้วก็ลงอะไรไม่รู้ วันนี้คุณพ่อจะลงผักอะไรไม่รู้ อืม เนี่ยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณแม่ก็จะกวาดบ้านเหมือนเดิมค่ะ ตอนเช้า ดูวิวด้านหน้า ท่านผู้ชมดูจนท่านผู้ชมรู้แล้วว่าบ้านคุณเราสองคนตายายเป็นยังไงนะ <laughs> เห็นทุกวันอะจนหลับตาก็เห็นอะหลับตาก็รู้เลยว่าเป็นยังไงอะดูสิ วันนี้เห็นภูเขาด้วยนะคะ ไกลๆนู่นสวยงาม ท้องฟ้า โอ้ย ชอบจังเลย นี่ค่ะ สดชื่น เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณพ่อเขาก็จะทำกับข้าวนะคะ เขาจะผัดข้าว ชมดูดิ อันนี้มันคือ เนี่ยมันคือดอกไม้ป่าชัดๆเลยอ่ะ เนี่ย สวยงามอ่ะ เนี่ย ยาวเป็นระยะนะคะ อยู่ริมรั้วตรงนี้เลย ทุกคนดูดิ เนี่ย สวยมาก นะคะ อืม ดีๆนั่งให้มันเรียบร้อยอืมดูขาตัวเองก็แบบเลอะโคลนตัวเองชอบไปลงน้ำอ่ะ พอลงน้ำตัวเองก็ชอบมากอดคนอื่น เนี่ย ดูสิ อืม ดุเขาบ้างนะคะท่านผู้ชม เขาจะได้รู้ว่าเออ เขาทำผิดอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าเออมันไม่ดีอะไรเงี้ยเนาะ เหมือนเราเลี้ยงลูกอะค่ะเราลูกเราทำไม่ดีหรือว่าลูกเราทำผิดเราก็ต้องมีการห้ามมีการปรามมีการดุบ้างเนี่ย เนาะ เลี้ยงหมายังหาขันห้านิดนึงก่อน เห็นลูกสองตัวแล้วก็ยัง ยังเป็นยังไม่เห็น อีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือขันห้า ขันห้ามะเหมา มะเหมาจ้ามะเหมาขันห้า พอเปิดประตูปุ๊บนะคะวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ ออกจากบ้านนะคะ มะเหมา มะเหมาเอ้ย มะ มะเหมา มะเหมา ถ้าเรียกเขาแบบนี้สักพักหนึ่งเขาจะออกมาแล้วค่ะ เพราะเขาเขาจะคิดว่าเราจะเอาอาหารให้เขานะคะ หรือไม่เขาก็จะคิดว่าพ่อกับแม่เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเดินออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขันห้าจะออกมาจากตรงไหน มะเหมา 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 อัตราก็คึกอะไรมั้ย มะเหมา โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูคุณพ่อทำข้าวผัดกันค่ะ มัวแต่เรียกมาขันห้าคุณพ่อกำลัง ทำใกล้จะเสร็จแล้วอันนี้คือ ขั้นตอนไหนแล้วเนี่ย
ปรุงครับปรุงปรุง
นี่ค่ะท่านผู้ชม ก็มีไข่มีอะไรนะคะกระเทียม อือ
แม่ถือกัน
เชฟ ลุยเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปตามหาขันห้าต่อ อันนี้คือพ่อปรุงใส่อะไรบ้างเนี่ย
หืม ใส่ซีอิ๊ว แล้วก็ใส่ผงนัว
อืม
แค่นั้นแหละใส่ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่น้ำพริกไอ้นี่หน่อย
พริกกุ้งเสียบใส่นิดนึงพอพ่อ น่ากินมากนะคะ
ข้าวผัดลงเรือครับ
ข้าวผัดลงเรือ มีเรือให้ไหนเรืออยู่ไหน
อืมข้าวผัดครึ่งครึ่งดอย
เออ ก็คือส่วนผสมนะคะ ของข้าวผัดก็มีกระเทียม มีไข่ มีข้าว
ครับ
เอ่อ แล้วก็น้ำพริกกุ้งเสียบนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ อืม ด้วยซีอิ๊วแค่นี้เอง ง่ายๆ ชั่วโมงเร่งรีบ เราสองคนตายาย ก่อนไปทำงาน
เนี่ย
ต้องเคาะกระทะด้วย
ถ้าไม่เคาะไม่อร่อยครับ
อืม ดูลูกคุณอ่ะ นั่งรออะไรเนี่ย
กินจะกิน
อ๋อ
เหมือนว่าเดี๋ยวพ่อให้กิน
ทำ ทำกับข้าวนะคะ เตาถ่านมันจะอร่อยหอมนะท่านผู้ชม สุกแล้วมั้ง โอ้โห พ่อ อ่ะ นิดนึงนี่ โชว์นิดนึงเถอะ อยากเห็น เน่ อีกนิดนึง พ่อต้องฝึกไว้นิดนึง <laughs> ไม่กล้า <laughs> เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ได้กิน
เออ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับข้าวผัดเราสองคนตายายนะคะ เสร็จปุ๊บก็ตักใส่จาน เดี๋ยวจะเตรียมกินแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปเอาถ้วยจานมาอีกใบแม่
อืม
นี่ของแม่เนาะ
ใช่ หนูกินนิดเดียว
ที่เหลือของพ่อหมดเลยใช่ไหมดีมาก
โอเค ได้เลย อากาศหนาวมากเลยอะ
อากาศเย็นครับ
ทำไมพ่อไม่ใส่เสื้อหนาวอะ
พ่อชอบอากาศแบบนี้
อืม
แม่ก็รู้อยู่พ่อชอบอากาศแบบนี้ระวังลูกนะ
เดี๋ยวคุณ
ลูกป๊อกกระดอกกับข้าวไม่ได้กินตอนเช้าเลย
อืม คุณพ่อจะไปเอาจานมาอีกใบหนึ่งนะคะ อืม ดูลูกเขา เออ ชมดูความน่ารักของเขานะ ถึงเขาจะซนแต่เขาก็น่ารักนะ อืม เนี่ยดูสิ ทำไมไม่ไปอยู่กับป้าล่ะลูก หืม ทำไมไม่ไปอยู่กับป้าพ้นทุกข์ล่ะ ป้าพ้นทุกข์ไปไหน ท่านผู้ชมคุณแม่ยังไม่เห็นขันห้าเลยเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้คุณพ่อออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปเดินหาขันห้าก่อน ถ้าไม่เห็นขันห้าจะกินข้าวไม่ได้นะคะ ต้องได้เห็นเขาก่อน เพราะว่าเช้านี้เขาตื่นมาคุณแม่ยังไม่เห็นเขาเลย
อยากกินข้าวผัดอ่ะสิอย่างเงี้ย ใช่ไหม
พ่อเดี๋ยวก่อนที่เราจะกินข้าวหนูจะไปตามหาขันห้าก่อน
ใช่ครับไปเลยครับ
เห็นไหมเออ
ไปเรียกเขาสิแม่สวนยายนั่นแหละไปอยู่หน้าสวนเรียก
อืม
เขาจะเข้าทางนู้น
เพราะว่าเราตื่นมาปุ๊บเราเปิดประตูใช่ไหม เขาก็ออกมาเลย
ครับ
แล้วก็ไม่เห็นเลย
หน้าสวนนะวันนี้เขารีบเร่งออกมาปกติเขาจะรอพ่อตื่นเนี่ย
อืม แล้วก็จะมีน้ำพริกนิดหน่อย พริกตาแดงนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับอาหารมื้อนี้เอาพ่อใส่ฝาชีไว้ก่อนเลย
ทำไมให้พ่อกินเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็ตามช่วยกันตามหาขันห้าก่อน อืม ไปเดี๋ยวพ่อไปเรียกเลยเพราะว่าเขาจะจำเสียงพ่อ
ทำไมแม่ไม่เรียกเขาไม่จำแม่เหรอคะ
จำเหมือนกันพ่อไม่เห็นนะเขานั่งเฝ้าพ่อเวลา จะนอนเขาก็รอให้พ่อมาก่อนเขาถึงจะนอนได้อะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาขันห้าก่อนนะ
ไปไปหาไปหาที่แล้ว
ต้องต้องให้เห็นลูกแบบครบก่อน
ขันห้า
พ่อกับแม่รักลูกนะขันห้า พ่อบอกลูกมาเอารางวัลแล้ว
มามามาเดี๋ยวพ่อเอารางวัลให้เร็ว
เราซื้ออาหารเม็ดที่เขาชอบมานะคะ แล้วเราเขาก็ชอบกินมากแล้วก็เดี๋ยวถ้าเจอเขาจะเอาให้เขา
ไม่ละบนหลังคาแน่แม่
ไม่ไม่เช้ามาเขาไม่ขึ้นหลังคาพ่อ
รู้ได้ไง
เออ
เมื่อวานก็ขึ้นตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเลย
พาไปทางอื่นบ้างพ่อ
เขาจะมาแค่นี้แหละ
อืม
ตรงนี้
ถ้าอยู่สวนแบบนี้นะคะเราต้อง ลูกนะคะทั้งสามตัวต้องไม่คลาดสายตาค่ะ อย่างขันห้านี่เราต้อง ให้เขาให้เรารู้ว่าเราเขาอยู่ที่ไหนค่ะเราถึงจะสบายใจ อุ้ยพ่อไปเขาชอบไปสวนนู่นพ่อ นู่นนู่นนู่น ฝั่งนู้นก็อันตรายพ่อไปเลย มีหมามีอะไรด้วย เออเออ ใช่เขาไม่ได้อยู่แบบสวนตายายแล้วเขาชอบมาสวนนี้ อืม ปกตินะคะ ถ้าเรียกแล้วเขาก็ต้องออกมาค่ะ แต่วันนี้เขาไม่เห็นเขาเลยท่านผู้ชมตอนเช้าเนี่ย ปกติเราเรียกแป๊บเดียวเขาก็ออกมานะพ่อเนาะ
ครับเขา
พ่อไปทางนู้นอีกหน่อยนึงพ่อนั่นนั่นนั่นน่ะ ให้สบายใจพ่อ
ไหน
เออนั่นน่ะเดินไปเลย
ไหนไปเรียกพี่สิ
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มเที่ยวไกลแล้วนะพ่อ คนทุกข์กับอัตตามาแบบนี้เขาจะออกมาไหมเนี่ย
ออกมาสิเขาไม่ได้กลัว
ท่านผู้ชมแถวนี้มันก็จะมีหมาเจ้าถิ่นอยู่ตัวสองตัวอยู่นะ พ่อพ่อตรงนี้เสร็จแล้วปะเดี๋ยวเราไปตรงอื่นดู เนี่ยปกติเขาชอบมาเที่ยวสวนนี้เหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็จะเดินไปไกลอ่ะ เดี๋ยวไปลองไปดูที่อื่นดูบ้าง ดีไม่ดีเขาอาจจะเดินอยู่ในบ้านแล้วก็ได้ ในหนองน้ำนี่ก็ไม่มีปลาดิ้นแล้วนะคะ หลังจากที่คุณป้านะคะ ที่เป็นชาวบ้านเข้ามาหา เอาสวิงมาตัก เจอไหม เขาจะอยู่ตรงนี้มากกว่านะคะท่านผู้ชมในสวนเนี้ยมากกว่านะ สวนนี้มัน มันจะมีต้นลำไยกลัวว่าเขาจะขึ้นไปอยู่บนต้นลำไยนะ หรือไม่ก็เดินไปใกล้ๆนู่น แต่ปกตินิสัยขันห้านะคะถ้าเรียกพวกเขาจะเดินออกมาเลยค่ะ เขาจะไม่ให้พ่อแม่เป็นห่วงแบบเยอะ อืม เดี๋ยวนี้เขาจะแบบเหมือนนิสัยขี้งอนด้วยนะ เจอไหมพ่อ
ไม่รู้ไม่เห็นเลยเดี๋ยวก่อน
มามา มามา อ่าขันห้า เอ้แม่กับพ่อเป็นห่วงสิออกมา เอ๊ปกติเขาเรียกปุ๊บเขาจะต้องออกมาแล้วเนี่ย อืม ทำไมไม่เห็นอ่ะวันเนี้ย เจอไหมพ่อ
ไม่เจอ ไปเที่ยวไกลน่ะ
พ่อไม่ปกติเขาไม่ใช่นิสัยแบบนี้พ่อ เขาถ้าเราเรียกนี่เขาจะเดินออกมาแล้วเนาะ
มามา เขาอยู่แถวนี้ก็มาแล้ว
อืม อยู่ที่ไหนก็ออกมาพ่อ
เดี๋ยวดูดิ มามา
อย่าให้ลูกคลาดสายตาเด้อ คุณพ่อปีนขึ้นไปบนหลังคานะคะ ไปดู หนูว่าเขาไม่อยู่ เจอไหม เจอไหมพ่อ
ไม่มี
หนูว่าแล้ว เขาไม่
หนี หนีไปเที่ยวไหนเนี่ย
นั่นแหละเขาหนูบอกแล้วเขาไม่ได้อยู่บนหลังคา สงสารน่ะแต่ขันห้าตัวน้อยๆอ่ะ แล้วก็เดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมนะไม่ใช่ว่องไวนะ
ไปไหนเนี่ย เอาทำไม ปั๊มน้ำพ่อเอียงเนี่ย
มันสุดเหรอ
เดี๋ยวค่อยหินมาลอง
อืม
ไปไหนอ่ะ
ตามหาลูกให้เจอเลย ในบ้านก็ไม่มี ในรถพ่อไปดูในรถอีกรอบมั้ย
ในรถถ้าเรียกอย่างนี้มันก็มาแล้วเนี่ย
ขึ้นไปดูบนชั้นดาดฟ้าเลย ดาดฟ้า มีไหม
ไม่มี
ดาดฟ้าก็ไม่มี
ถ้าพ่อเรียกอย่างนี้นะถ้าเขาอยู่แถวนี้เขามาแล้ว
ในรถก็ไม่มี อืม ปกติ ปกติถ้าเขาได้ยินเสียงพ่อเรียกเขาเดินออกมาแล้ว อยู่ไกลแค่ไหน เขาก็ออกมา ใจไม่ดีเลยอ่ะ หาทั่วแล้ว ออกไปตั้งแต่เช้าอ่ะท่านผู้ชม โอเคนะคะสำหรับเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเรา ขอตามหาขันห้าก่อนนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเราต้องหาขันห้าให้เจอก่อนที่เราจะกินข้าวเช้านะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องหาให้เจอก่อน แล้วก็กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะรีบไปทำงานค่ะ ถ้าสมมุติว่าไม่เจอขันห้าเราจะไปทำงานไม่ได้ค่ะ นะคะ โอเคค่ะ ให้คุณพ่อเดินหานะคะ ต้องหาให้เจอค่ะทุกคน